ดีค่ะ ปุ๊กค่ะ Katie ค่ะ ในโปร แฟรชเซลนะคะ ในโปรราคาลดพิเศษค่ะ ลดเหลือ 2,090 บาท จัดส่งฟรี EMS ทุกรายการค่ะ ในโปรราคาลดพิเศษแบบนี้นะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดค่ะ และลายที่ปุ๊กจับอยู่นะคะ เป็นลายดอกยิปโซค่ะ เดี๋ยวไปดูความหมายของแต่ละลายที่มีพร้อมส่งกันค่ะ ในลายดอกยิปโซที่ปุ๊กจับอยู่ตอนนี้นะคะ ในรุ่น Katie เป็นสัญลักษณ์ของความรัก และความยินดีค่ะ จะเป็นลายดอกเล็กๆค่ะ เล็กๆน่ารักกระจายอยู่ทั่วใบนะคะ เนื้อไนลอนเป็นเนื้อไนลอนผ้าพิมพ์ลายค่ะ เป็นเนื้อไนลอนเกรดพรีเมียมที่สามารถกันน้ำได้ 70% สวยงามมากด้วยทุกขอบมุมนะคะ ตัดหนังวัวแท้ลายหนังสวยมาก ทุกขอบมุมเป็นหนังแท้ 100% ค่ะ พร้อมสายสะพายยาว 1 เส้นแบบนี้นะคะ อะไหล่สีทองอ่อนเกรดพรีเมียม สายเป็นเนื้อไนลอนทอแน่นมันเงาหรูหรา ปรับระดับสั้นยาวได้ตามการใช้งานของพี่ๆค่ะ ในลายถัดมานะคะ จะเป็นลายดอกหางนกยูงค่ะ เดรูนิกเลเกียนะคะ เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความแข็งแรง อายุยืนยาวค่ะ พื้นสีดำมันเงาค่ะ และลายดอกสดใสในลายดอกหางนกยูงค่ะ ลายนี้สดใสน่ารักมาก สวยมากค่ะ เป็นผ้าเนื้อไนลอนพิมพ์ลายที่สดใส และเนื้อสีดำด้านล่างนี้เป็นมันเงาค่ะ ลายถัดมาค่ะ Morning Glory ค่ะ สีดำพื้นสีดำเช่นเดียวกันค่ะ มันเงาเช่นเดียวกันในลาย Morning Glory เป็นสัญลักษณ์ของความอดทน ความเข้มแข็งนะคะ ดอกจะเป็นลักษณะสีแดงไล่ครีมนะคะ มีครีม มีน้ำตาลกระจาย ดอกเป็นไซส์กลางๆกำลังดีค่ะ ในลาย Morning Glory สวยมากค่ะ ใน Katie ลายดอกถัดมาค่ะ ลายดอกโบตันค่ะ ลายนี้พื้นจะเป็นสีประมาณกรมท่านะคะ สีเนวี่บลูประมาณนี้ สวยมาก เป็นสัญลักษณ์ของความจริงใจ ความอ่อนโยน ความสุขนะคะ และเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความมั่งมีอีกหนึ่งลายค่ะ นี่คือลายดอกโบตันค่ะ สวยมาก โทนพื้นสีเนวี่บลูนะคะ และลายดอกจะเป็นสีครีมไล่ไปถึงขาวควันบุหรี่ ลายดอกโบตันค่ะ และลายสุดท้ายตอนนี้ 4 ลายนะคะ ดอกแคทริยาค่ะ เป็นพื้นสีดำด้านค่ะ กลีบใบกลีบดอกจะเป็นสีชมพูไล่สี และมีเทานะคะ เทาไล่สเต็ปค่ะ ทำให้ลายแคทริยานี้มีความหวานมากๆ เป็นสัญลักษณ์นะคะ ลายดอกแคทริยาสัญลักษณ์ของความจริงใจ ความอ่อนโยนนะคะ ความสมบูรณ์นะคะ และความงามที่น่าชื่นชมค่ะ เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความสำเร็จอีกลายหนึ่งด้วยค่ะ นี่คือลายแคทลียาค่ะ ปุ๊กขอพาไปดูขนาด และช่องภายในพร้อมๆกันนะคะ ก่อนอื่นขอพาไปดูขนาดนะคะ และช่องการใช้งานด้านในค่ะ ด้วยความกว้าง 11 นิ้ว สูง 7.5 นิ้วค่ะ ฐาน 3.5 นิ้ว ใส่จุกำลังดีค่ะ ในไซส์ที่ ไม่ใหญ่เกินไปนะคะ ผลิตด้วยเนื้อไนลอนเกรดพรีเมียมค่ะ เนื้อไนลอนพิมพ์ลายก็จะมีลายสดใส น่ารัก ซึ่งตอนนี้มีพร้อมส่งแค่ 4 ลายแล้วเท่านั้นนะคะ ในโปร แฟลชเซลราคาลดพิเศษค่ะ ใน 10 ช่องการใช้งานปุ๊กขอพามาดูช่องคู่ข้างนะคะ ที่เป็นกระเป๋า ด้านข้างตรงนี้ ให้พี่ใส่เป็นเจลแอลกอฮอล์ล้างมือได้ค่ะ ขนาด 50 ml ขนาดพกพาได้เลย และรูดปิดจัดเก็บด้วยปลายหนัง เป็นหนังวัวแท้นะคะ หนังแท้ 100% และสัญลักษณ์ไบโคเวอร์ค่ะ สัญลักษณ์ของ Candy Flower นี่คือสัญลักษณ์ของรักแท้และความโชคดี 1 ข้างข้างซ้าย ซึ่งในแต่ละช่องในช่องซ้ายและช่องขวาคู่ข้างนี้ไม่ได้ทะลุกันนะคะ จะเป็นแยกช่องกันก็แปลว่าพี่มี 2 ช่องนี้ไว้ใช้งาน ข้างนี้สามารถใส่การ์ดเข้าคอนโด หรือกุญแจรถกุญแจบ้านในช่องนี้ได้เลยค่ะ ลายหนังสวยมากค่ะ ในสายสะพายหู 2 เส้นนะคะ เป็นหนังวัวแท้หนังแท้ 100% สายสะพายขึ้นบ่าค่ะ สามารถเก็บซ่อนด้านในถ้าพี่ต้องการใช้สายสะพายยาวที่มีให้ไปนะคะ ในรุ่นเคที่มีสายสะพายยาวด้วย อะไหล่แข็งแรงใช้งานง่าย สายเนื้อไนลอนถอนแน่นมันเงานะคะ ปรับระดับสั้นยาวได้พี่สามารถเกี่ยวใช้ตรงนี้นะคะ ใน 2 มุมนี้และเวลาใช้ cross body เพื่อความยืดหยุ่นพี่สามารถเก็บสายที่ บนบ่าไว้ด้านในแบบนี้ได้เลยค่ะ ในช่องจุดเด่นการใช้งานของ Katie ที่ใช้ดีมากๆก็คือ 3 ช่องใหญ่แบบนี้นะคะ คู่ ประกบคู่ด้วยช่องโล่งกว้างแบบนี้ ด้านในจะเป็นซับในนะคะ สีเทามันเงาทอเฉียงพิเศษค่ะ ในทุกลายที่มีพร้อมส่งอยู่ตอนนี้ ซับในจะเป็นสีเทาเหมือนกัน ไว้ยืดหยุ่นใส่ซองหน้ากากอนามัยได้เลย ของชิ้นใหญ่ได้เลย กล่องแว่นสายตาได้นะคะ ซึ่งเรามาดูช่องจุดเด่นอีกช่องหนึ่งในช่องกลางค่ะ ที่ทำซิปลักษณะชูตั้งขึ้น สวยงามคลาสสิก และความยืดหยุ่นมากๆในซิปนะคะ ปลายหนังวัวแท้ค่ะ รูดทางขวาก็ได้ รูดทางซ้ายก็ได้ และปากกว้างค่ะ กางมา ช่องจัดเก็บด้านในค่ะ ปุ๊กใส่เป็นกระเป๋าสตางค์ขนาด 8 นิ้วให้พี่ดูนะคะ ว่าสามารถใส่ของชิ้นใหญ่ประมาณขนาดแบบนี้ และร่มเกรดพรีเมียมขนาดพกพาสไตล์ญี่ปุ่นของ Candy Flower ค่ะ ซิปค่ะ ช่องนี้ไว้ใส่ book bag หรือของชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่กลัวตกหล่น ต้องการจัดเก็บความเป็นระเบียบใส่ในช่องนี้ได้เลยค่ะ ช่องนี้ใส่เป็น power bank ไว้นะคะ หรือกล่องยาได้ค่ะที่มีขนาดประมาณแบบนี้ และลิปสติกยาดมใส่ในช่องนี้ได้เลย จะรูดทางขวาหรือทางซ้ายก็ได้นะคะ ยืดหยุ่นมากๆ ช่องด้านหลังค่ะ ปุ๊กทำเป็นอีกหนึ่งช่องตรงนี้ไว้พี่สามารถใส่โทรศัพท์มือถือ ไว้พกพักไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ เพราะเป็นช่องด้านหลังเป็นช่อง safe zone ค่ะ ที่ติดกับลำตัวเรา และแน่นอนด้านหลังค่ะ ซิปซ่อนค่ะ ภายใต้เนื้อผ้าพิมพ์ลายที่ปิด รางซิปไว้อยู่นะคะ เพื่อเป็นซิปซ่อน1เส้น ใช้งานได้ดีมาก สามารถใส่โทรศัพท์มือถือในช่องตรงนี้ อย่างที่ปุ๊กบอกนะคะ หรือจะเลือกใส่ในช่องพักตรงนี้ที่ปุ๊กทำช่องไว้ให้ได้เหมือนกัน แบบนี้ค่ะ นี่คือช่องการใช้งาน 10 ช่องในรุ่น Katie และลายที่ปุ๊กจับอยู่คือ ลายดอกหางนกยูงค่ะ สัญลักษณ์ของ ความแข็งแรงความอายุยืนยาวสุขภาพดีนะคะ ในโปร แฟลชเซลลดพิเศษลดเหลือ 2,090 บาท จัดส่งฟรี EMS พี่สนใจลายไหนทักหาพี่แอดมินได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ